ล่าสุดหนุ่มเขมรไม่ทนฟาดกับคนเขมรที่ปากดีในประเทศไทย บอกว่าถ้าจะอวดดีอวดเก่งให้กลับไปอวดดีในเขมรอย่ามาอวดดีในแผ่นดินไทย อย่ามาเป็นขยะสังคมประเทศไทย พี่พี เอฟ ซี
ถ้าขาด บุญคุณเลยแต่คน ให้ข้าวหมากินครั้งหนึ่งอ่ะหมายังรู้จักบุญคุณเลยแต่คนเขมรไม่รู้จักบุญคุณมีงานทำเหมือนที่อยู่ประเทศไทยไหมวันละสามสี่ร้อยกลับไปวันละร้อยห้าสิบนั่นแหละที่ผมพยายามเตือนผมไม่อยากให้ขัดแย้งกันหรอกแต่คนเขมรบางคนหรอกที่ทำคลิปออกมาเยาะเย้ยประเทศไทยนะผมก็จะคอยดูอีกประมาณอีกสิบห้าวันนะเนี่ยน้ำมันสำรองเหม็นเกือบหมดแล้วคอยดูว่าจะเป็นยังไงผมจะรอดูว่าประชาชนคนเขมรจะรู้สึกยังไงว่าถ้าขาดไทยไปแล้วอย่าหลงตัวเองนะว่าเงินไม่นำเข้าจากประเทศไทยแล้วประเทศไทยจะเดือดร้อน ขี้ติ๋วหรอกที่เหม็นใช้ของไทยนั้นคนไทยแค่ว่าปิดด่านอยากสั่งสอนให้เป็นบทเรียนให้คนเหม็นรู้ว่าถ้าขาด
ประเทศของเขาเราก็ทำตัวให้ดีๆหน่อยนะครับ อย่ามาทำตัวเก่งอย่ามาปากดีเพราะว่าคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆอ่ะ มันคนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยคนที่เขาตั้งใจทำมาหากินอย่างเดียว อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะเก่งอ่ะก็กลับไปเก่งที่บ้านโน่นนะ อืมไม่ได้สั่งไม่ได้สอนให้แบบกลัวคนอื่นนะแต่ เราไม่จำเป็นต้องไปเก่งอะไรขนาดนั้นก็ได้เพราะว่ามันจะพาคนอื่นเขาซวยไปด้วย คนที่อยู่ที่นี่มันไม่ได้น้อยๆอ่ะมันเป็นแสนคนอ่ะ แล้วคนคนเดียวหรือกลุ่มเดียวเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมดอ่ะ มันก็ไม่สมควรนะครับเพราะฉะนั้นทำตัวให้ดีๆหน่อย อย่าไปเป็นขยะของบ้านเขาหรือว่า ของที่ไหนก็ตามอะทำตัวให้มันดีๆหน่อยนะ อืม ไม่ได้อยากไม่ได้อยากให้กลัวใครแต่ก็ไม่ต้องเก่งอะไรขนาดนั้นไม่ต้องปากดีอะไรขนาดนั้น นะครับ
หนุ่มเขมรฟาดกับแรงมากพี่พี เอฟ ซี เอาข้าวให้หมา ให้หมากินครั้งเดียวมันยังสำนึกบุญคุณไทย แต่คนเขมรไม่เคยสำนึกบุญคุณของคนไทย นี่คือหนุ่มเขมรในประเทศไทย ฝากถึงคนเขมรที่ไม่เคยสำนึกบุญคุณของคนไทยเลยเนาะพี่พี เอฟ ซี
ข้าวหมากินครั้งหนึ่งอ่ะหมายังรู้จักบุญคุณเลยแต่คนเขมรไม่รู้จักบุญคุณ
ใช่ เนี่ยเขาบอกว่าคนเขมรไม่เคยรู้จักคำว่าบุญคุณของคนไทย ฟาดกับสาวเขมรที่บอกว่ามาทำงานในประเทศไทยจะให้สำนึกบุญคุณอะไร เพราะว่ามาทำงานในประเทศไทยก็ เอาแรงไปแลกกับเงินไม่ใช่ ไล่เงินมาฟรีๆแล้วมาอยู่ในประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่าจะมาอยู่ฟรี เขาบอกว่ามาก็ซื้อข้าวเช่าห้องอยู่น้ำก็ซื้ออะไรก็ซื้อทุกอย่างแล้วต่อพาสปอร์ตทุกครั้ง ถ้าคุณไม่อยาก เสียตังค์สักบาทแนะนำให้กลับเขมรแล้วไปทำนากินข้าวเองเนาะพี่พี เอฟ ซี แล้วก็มีอีกหนุ่มเขมรอีกคนหนึ่งเดือดหนักเช่นกันเนาะพี่พี เอฟ ซี ฝากถึงคนเขมรว่าถ้าจะมาอวดเก่งอวดดีให้กลับไปอวดเก่งในประเทศเขมรอย่ามาอวดเก่งในประเทศไทย เพราะนี่คือประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเขมรอย่ามาเป็นขยะในสังคมไทยอย่ามาเป็นขยะให้คนไทยต้องรังเกียจ เธอคนเดียวทำให้คนเขมรมาทำงานในประเทศไทยเป็นแสนต้องเดือดร้อนด้วย ป้า พี พี เอฟ ซี น้องเดียเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคนเขมรเข้าไปทำงานในประเทศไทยหลักแสนขึ้นเลยเนาะ พี พี เอฟ ซี เพราะว่าน้องเดียไม่อยากจะเชื่อเพราะมีกลุ่มเขมรบางคนบอกว่าคนเขมรรวย เพราะว่าเขาขยันเขาบอกแล้วที่สำคัญเขายังบอกว่าคนไทยรวยเพราะมีแรงงานเขมร ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้นทำไมไม่กลับไปทำงานที่บ้านตัวเอง ถ้าคิดว่าเก่งมากพอทำไมประเทศตัวเองถึงไม่เจริญกว่าประเทศไทยทำไมต้องเข้ามารับจ้างทำงานแลกเงินในประเทศไทยให้กับคนไทยถ้าคิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้น แล้วก็มีอีกบางคนบอกว่าถ้าไม่มีแรงงานเขมรคนไทยไม่มีถนนดีๆใช้ถ้าคนไทยไม่มีถนนดีๆใช้ตั้งก่อนหน้านั้นคนไทยจะเอาแรงงานเขมรเข้ามาทำอะไรเนาะ พี พี เอฟ ซี ถ้าคนไทยไม่รวยก่อนหน้านั้นคนไทยจะมีเงินจากไหนไปจ้างแรงงานเขมรเพื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทยป่ะพี่ๆไปฟังคลิปของหนุ่มเขมรที่ฝากถึงคนเขมรที่ว่าคนไทยน้องเดียได้ฟังและสะใจสุดๆเลย พี พี เอฟ ซี
แต่คนเขมรให้ข้าวหมากินครั้งหนึ่งอ่ะหมายังรู้จักบุญคุณเลยแต่คนเขมรไม่รู้จักบุญคุณมีงานทำเหมือนที่อยู่ประเทศไทยไหมวันละสามสี่ร้อยกลับไปวันละร้อยห้าสิบนั่นแหละพี่ผมพยายามเตือนผมไม่อยากให้ขัดแย้งกันหรอกแต่คนเขมรบางคนหรอกที่ทำคลิปออกมาเยาะเย้ยประเทศไทยนะผมจะคอยดูอีกประมาณอีกสิบห้าวันนะเนี่ยน้ำมันสำรองเหม็นเกือบหมดแล้วคอยดูว่าจะเป็นยังไงผมจะรอดูว่าประชาชนคนเขมรจะรู้สึกยังไงว่าถ้าขาดไทยไปแล้วอย่าหลงตัวเองนะว่าเงินไม่นำเข้าจากประเทศไทยแล้วประเทศไทยจะเดือดร้อนขี้ติ๋วหรอกที่เหม็นใช้ของไทยนั้นคนไทยแค่ว่าปิดด่านอยากสั่งสอนให้เป็นบทเรียนให้คนเขมรรู้ว่าถ้าขาด
ประเทศของเขาเราก็ทำตัวให้ดีๆหน่อยนะครับ อย่ามาทำตัวเก่งอย่ามาปากดีเพราะว่าคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆอ่ะมันคนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยคนที่เขา ตั้งใจทำมาหากินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าจะเก่งอ่ะก็กลับไปเก่งที่บ้านโน่นนะ อืมไม่ได้สั่งไม่ได้สอนให้แบบกลัวคนอื่นนะแต่ เราไม่จำเป็นต้องไปเก่งอะไรขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่ามันจะพาคนอื่นเขาซวยไปด้วย คนที่อยู่ที่นี่มันไม่ได้น้อยๆอ่ะมันเป็นแสนคนอ่ะ แล้วคนคนเดียวหรือกลุ่มเดียวเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมดอ่ะ มันก็ไม่สมควรนะครับ เพราะฉะนั้นทำตัวให้ดีๆหน่อย อย่าไปเป็นขยะของบ้านเขาหรือว่า ของที่ไหนก็ตามอะทำตัวให้มันดีๆหน่อยนะ ไม่ได้อยากไม่ได้อยากให้กลัวใครแต่ก็ไม่ต้องเก่งอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องปากดีอะไรขนาดนั้น นะครับ
อย่ามาเป็นขยะในประเทศไทยนี่คือคำพูดจากหนุ่มเขมรที่ฝากถึงคนเขมรที่ปากดีใส่คนไทยแต่ยังมาทำงานในประเทศไทย แล้วที่สำคัญพี่พี เอฟ ซี หนุ่มเขมรบอกว่า ทำงานในประเทศไทยไล่วันละสี่ห้าร้อยแต่ทำงานในเขมรไล่แค่วันละร้อยห้าสิบ เนี่ยพี่พี เอฟ ซี ทั้งทั้งที่ค่าแรงไล่วันละร้อยห้าสิบในเขมรแต่เขมรบางคนหลอกกันเองให้กลับบ้านว่ามีงานรองรับ ค่าแรงไม่ต่ำกว่า สามสี่ร้อยเท่ากันกับไทยแน่นอน เนี่ยครับพี่พี เอฟ ซี คือเขมร กับเขมรหลอกกันเองเนาะ พี พี เอฟ ซี อ่ะคลิปวิดีโอนี้ พี พี เอฟ ซี มีความเห็นแนวใดก็สามารถมิ่นเข้ามาได้เด้อตอนนี้น้องเดียเองก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะจะได้ พี พี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียสาวลาวในเด้อพบกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องกับสบายดีสะใจแห้ง พี พี เอฟ ซี บ๊ายบาย